ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับ BREES สุธินัทประกัดอีสานสายกันนะครับ หรือว่า BREES BETTA CHANNEL นะครับ วันนี้จะแนะนำเบอร์ 13 นะครับ คัดผ่านสนามนะครับ ชุดนี้เล่นราคาได้ 1,100 1 2,200 นะครับ ชุดนี้คัดผ่านแล้วนะครับ สามารถเล่นราคาได้ นี่นะครับ ชุดที่หมักนี้คือหมักไว้นะครับ หมักไว้รอ หรือว่าสนใจติดต่อด้านล่างเลยครับ ใต้คลิปเลยครับ คอมเมนต์นะครับ คอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ ผมจะใส่ไว้ ปักหมุดไว้นะครับ ลองติดต่อสอบถามกันเข้ามาเลยนะครับ หรือว่าจะเป็นทางไลน์ หรือว่าทางเพจ หรือว่าเพจ Facebook นะครับ สนใจติดต่อกันเข้ามาเลยนะครับ นี่นะครับ ชุดนี้มีเยอะครับ อันนี้คัดขึ้นมาไว้4ตัวนะครับ ก็คือ ถ้ายัง ไม่ได้ขายออกชุดนี้ก็เก็บไว้เล่นเองนะครับ เล่นราคา หรือว่าสนใจ ลองติดต่อสอบถามกันเข้ามานะครับปลาไม่ผ่านผมคัดทิ้งหมดครับ ชุดไหนที่คัดผ่านสนาม หรือว่า ชุดไหนที่ไม่สามารถเล่นได้ หรือว่าไม่มีเขี้ยวไม่มีคม ปลาเล่นไม่ได้ไม่มีเชิง ผมก็ปล่อยทิ้งหมดนะครับ แต่ว่าปีนี้คือแบบมีแต่ทีเด็ดทั้งนั้นนะครับ ไม่ต้องดูชัดก็ได้นะครับ เพราะว่า เดี๋ยวโดน <laughs> นี่นะครับนี่เจอกันแล้วฮะ คือไม่ได้ขัดนะครับ <laughs> ไม่ได้ขัดถังไว้ <laughs> โอ้โห เสียงดังตึกเลย ผมขอปิดไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมันจะ ไม่มีเขี้ยวกัน นี่คือหมักไว้ให้ทีมงานนะครับ หรือว่าคนไหนที่สนใจนะครับ ลองติดต่อสอบถามกันเข้ามานะครับ ชุดนี้คือเล่นราคาได้นะครับ นี่นะครับ ปลามีเยอะครับ ปีนี้ชุดนี้เยอะมากเลยครับ แต่ละชุดปีนี้ ลองติดต่อสอบถามกันเข้ามานะครับ ปลาอยู่หนองบัวลำพูนะครับหนองบัวลำพูสุวรรณคูหาหนองบัวลำพูนะครับ สายหนองบัวลำพูบ่ต้องสืบนะครับ ทุกคนที่เคยเล่นเคย ติดต่อเข้ามาก็ลองเบิ่งนะครับ ช่วงนี้อากาศเริ่มเย็นๆแน่จักหน่อย จักไปจังได อากาศ นะครับลองติดต่อกันเข้ามานะครับใต้คลิปคอมเมนต์นะครับอยู่คอมเมนต์นะครับ ลิงก์ติดต่อสอบถามกัน โอเคครับ อย่าลืมนะครับ ติดตามกันเข้ามาเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ